ส่องภาพงานแต่งสุดหวานมิล่ากามิกาเซ่กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวลาว ในเดือนนี้ก็ได้มีคู่บ่าวสาวป้ายแดงเกิดขึ้นอีกคู่ อย่างมิล่าจามิล่าหรือมิล่ากามิกาเซ่ อดีตนักร้องสาวค่ายกามิกาเซ่ที่เพิ่งได้เข้าพิธีวิวาห์กับปิกโคโลเจ้าบ่าวหนุ่มนักธุรกิจชาวลาว ที่บรรยากาศในงานต่างอบอวลไปด้วยความรักของเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเลยทีเดียว เมื่อในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเดอะแกรนด์หลวงพระบาง สปป.ลาวที่ผ่านมามิล่าจามิล่า ก็ได้เป็นเจ้าสาวอย่างเต็มตัวหลังจากที่ฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพิธีงานแต่งจัดขึ้นอย่างสวยงามอลังและในช่วงงานมั่นบ่าวสาวก็ได้สวมชุดงานแต่งประจำชาติลาว บอกเลยว่าเจ้าสาวสวยแปลกตามาก ส่วนงานในช่วงเย็นมิล่าก็เรียกได้ว่าสวยฉ่ำในชุดจากแบรนด์ดัง เรียบหรูดูดีแฝงความเซ็กซี่ตรงกับคาแรคเตอร์ของสาวมิล่าอย่างที่สุด นอกจากนี้ในงานนี้ก็มีบรรดาเพื่อนสนิทจากกามิกาเซ่เข้าร่วมงานแต่งของสาวมิล่า อย่างเขื่อน ภัทรดนัย แก้วจริญญา หวายปัญญริสา ป๊อปปี้ฉัตรชยาและอื่นๆที่ได้เข้าร่วมไปแสดงความยินดีกับการแต่งงานครั้งนี้ของมิล่าจามิล่าอีกด้วย